เจริญของมวลครับ เห็นไหมครับความเจริญของมวลนะครับ บ้านจัดสรรขึ้นยังกระดอกเห็ด นี่คือทางเข้านี่คือทางออกแล้วนะครับ สองฝั่งทางเลยนะครับ สองข้างทาง
ยูครับนี่ เซเว่นข้างนอกก็ม
โรงแรมก็มีนะคีรับ
นี่ศูนย์อาหารคุณสวัสดิ์ก็มีโอ
เซเว่นศูนย์อาหารคุ้มสวัสดิ์โอ้ยหลายที่ครับ
้
ต่างจากที่เราเคยอยู่ครับ นี่ก็ยังขึ้นอีกนะครับขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยครับตอนนี้กำลังจัดสรรกันขึ้นอีกแล้วนะครับ
หลาบทองซีฟู้ด ข้าวหอม
นี่ก็สร้างอีกนะครับสร้างกันเข้าไป
มันร้านยา
ความเจริญเริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับ
ที่ผมนะที่ผม
แต่ส่วนมากที่จะเป็นที่ถมมันเป็นพื้นนาครับเมื่อก่อน
ในออกมาของนอกนี่
เราดูกันพอแค่นี้นะครับหอมปากหอมคอก็พอนะครับ
อ่าเรือนมาให้ หน้า
วันนี้ที่เรามาเยี่ยมที่มวลวันแรกวันเปิดเทอมเลยนะครับ